คุณพี่คะ พอดีว่าอยากผิวดีแบบดารา อยากแต่งหน้าออกมาแล้วหน้าฉ่ำหน้าเงาหน้างามคือจั่งดาราน่ะแหมจ้า คือสาวจีนจั่งซี้แหมจ้า เริ่ม ก่อนที่เฮาสิแต่งหน้าทุกครั้ง ตาเต้ยแนะนำแบบนี้ ก่อนที่สิออกนอกบ้าน ก่อนที่จะแต่งหน้า ฉันจะกินวันละ 2 เม็ดตอนเช้า หรือว่าก่อนนอนเด้อจ้า ตัวนี้จะบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้น และที่สำคัญเวลาที่เฮาแต่งหน้าแต่งโตไปแล้วอะ หน้าจะไม่เป็นขุยไม่ลอกเลยแม่ เนี่ย กินเข้าไปเลย ก่อนที่จะแต่งหน้านะ กินจริง ตัวนี้ปลอดภัย ตัวนี้บอกเลยว่าทานได้ปลอดภัยแน่นอน เป็นครอบครัวแพทย์ค่ะ เขามีเอกสารรับรองความปลอดภัยนะ ฉันจะกินทุกวันตอนเช้าก่อนนอน พอกินเสร็จปุ๊บแต่งหน้าเลย ลุคที่จะแต่งก็ตามต้นคลิปเลยจ้า วันนี้จะลงรองพื้นน้อยมาก เพราะว่าผิวตัวผิวหน้าเราดีอยู่แล้ว งานผิวเป็นอันจบนะ ลงแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตา ลงแป้งแค่นั้นจบ เพราะว่าผิวเราดีอยู่แล้ว ในส่วนของสีตานั่นก็จะลงเป็นแบบว่าสีชมพูนมๆเด้อจ้า ลงแค่สีเดียวพอนะ นี่ลงไปเลย ลงเบาๆ ทำมือเบาๆ ค่อยๆ เกลี่ยไปให้มันฟุ้งๆ อย่างที่ทุกคนฮู้กันดีเด้อ คำว่าสารสกัดของกลูต้า บ่ว่าสิอยู่ในผลิตภัณฑ์รูปแบบใดก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้คือคำว่าขาวใส แล้วกลูต้าโซลตัวเนี้ยเต้ยกินจริงนะคะทุกคนค่ะ กินวันละ 2-4 เม็ดเลย
ก่อนนอนเต้ยก็จะกินวันละ 2 เม็ดนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบบำรุงมาก บำรุงผิว บำรุงเล็บ บำรุงผม ตัวกลูต้าโซลกระปุกสีชมพูนะ เต้ยบอกเลยนะว่าสารสกัดเข้มข้นมาก เด่นๆเลยนะ คือเน้นเรื่องผิวขาวกระจ่างใสออร่า ลดรอยดำ ลดรอยแดง หน้าดูเด็ก หน้าดูเด้ง เวลาแต่งหน้าก็จะทำให้แต่งหน้าติดทนนานมากยิ่งขึ้น อยากผิวดีก็ต้องกินนะ ส่วนน้องกระปุกสีฟ้าเนี่ย ซิงค์โซล ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะ เต้ยแนะนำเลย บำรุงเล็บ บำรุงผม ใครที่เป็นสิวนะ จะทำให้สิวยุบไวหายเร็ว สารสกัดคือดีมาก บำรุงสมองด้วย
เป็นอันเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า finish look ก็สิได้ประมาณนี้เลย แบ๊วมาก ไปหาตำกันเด้อจ้าทุกคนจ้า ตาเต้ยแนะนำเลย สองกระปุกนี้บอกเลยว่าผิวดีออร่าแน่นอน แต่งหน้าติดทนนานจ้า ใครที่ชอบแต่งหน้าเต้ยบอกเลยนะคะว่า ครบจบเรื่องสิวผิว แล้วก็สิมีสารสกัดบางโตที่สามารถบำรุงผมเฮาได้พร้อม เป็นอาหารเสริมสูตรของแพทย์จ้า แบรนด์โซไปตำ